สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องอย่าหลอกตัวเอง จากพระธรรม1 โครินธ์บทที่3ข้อ18ถึงข้อ23
พระธรรม1 โครินธ์บทที่3 ข้อ 18 ถึง 23 อย่าให้ผู้ใดหลอกลวงตัวเอง ถ้าผู้ใดในพวกท่านคิดว่าตัวเป็นคนมีปัญญาตามหลักของยุคนี้ จงให้ผู้นั้นยอมเป็นคนโง่ จึงจะเป็นคนมีปัญญาได้ เพราะว่าปัญญาของโลกนี้เป็นความโง่เขลาในสายพระเนตรของพระเจ้า โดยมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า พระองค์ทรงจับคนที่มีปัญญาด้วยอุบายของเขาเอง และมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์อีกว่า พระเจ้าทรงทราบว่าความคิดของคนมีปัญญาเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ เหตุฉะนั้น อย่าให้ผู้ใดยกมนุษย์ขึ้นอวด ด้วยว่าสิ่งสารพัดเป็นของท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเปาโล หรืออปอลโล หรือเคฟาส หรือโลก หรือชีวิต หรือความตาย หรือปัจจุบันกาล หรืออนาคตกาล สิ่งสารพัดนั้นเป็นของท่านทั้งหลาย และท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์ และพระคริสต์ทรงเป็นของพระเจ้า
มีคำกล่าวว่า หลอกใครก็หลอกได้ แต่หลอกตัวเองไม่ได้ ความหมายคือว่าเรารู้จัก ตัวเราเองดี คนอื่นอาจจะไม่รู้แต่เรารู้ แต่สิ่งที่น่าคิดก็คือว่าทำไมคนเราชอบหลอกตัวเอง ทั้งๆที่รู้ว่าหลอกตัวเองไม่ได้แต่ก็ชอบหลอกตัวเอง เช่นรู้แล้วรู้ว่าทำไม่ได้แต่พยายามทำให้ได้ คำว่าหลอกตัวเองจะออกมาในรูปแบบไหนอะ รู้ว่าทำไม่ได้แต่พยายามทำให้ได้แล้วก็มาแก้ตัวว่าเป็นเรื่องความพยายาม ไอ้รู้ว่าทำไม่ได้กับว่ารู้ว่าจะทำได้แต่มันต้องอาศัยความพยายามหน่อยเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ บางคนนี่รู้แน่นอนเลยว่าเราทำไม่ได้จริงๆ แต่ก็เหมือนกับมีทิฏฐิมานะเนอะ พยายามจะทำให้ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าหลอกตัวเอง แต่บางคนรู้ว่าตัวเองเนี่ย พอทำได้อยู่ แต่อาจจะทำไม่ได้ดี อันนี้เขาสามารถใช้ความพยายามในการที่จะทำให้มันสำเร็จได้ อันนี้ไม่หลอกตัวเอง แต่อีกประเภทหนึ่งรู้แน่นอน นะฮะแต่อาศัยข้ออ้างคำว่าจงพยายาม หรือสืบเนื่องมาจากความทิฏฐิมานะ นะครับ อีกอันหนึ่งคือว่ารู้ว่าไม่ใช่ตัวเอง แต่พยายามเอามาเป็นของตัวเอง นะในความหมายว่ารู้ว่าไม่ใช่ของตัวเอง แต่พยายามเอามาเป็นของของตัวเอง รู้ว่าอันนี้มันไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ของของเราเนี่ยมันมีหลายเรื่องหลายอย่างนะเช่นอาชีพแบบเนี้ยไม่ใช่ของเราแน่นอน แต่เราพยายามจะเลียนแบบเขาไอ้การพยายามจะเลียนแบบเขาเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ของเราเอง แต่พยายามจะทำเหมือนเขา อันนั้นก็คือส่วนหนึ่ง หรืออีกอันหนึ่ง อันนี้ออกไปเชิงเจ้าเล่ห์หน่อย ไม่ใช่ของเราแหละ แต่เราอยากได้เป็นของของเรา ก็พยายามทำทุกอย่างที่จะเอามาเป็นของของเรา ทั้งที่รู้ว่าเอามาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ นะเอามาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะทำไม่เป็น นะฮะทำไม่เป็นไม่เคยคุ้นเคย ไม่เคยมีความรู้กับเรื่องนี้ ก็พยายามเอามาเป็นของตัวเอง คือว่าทำได้หรือไม่ได้ฉันไม่สน แต่ขอให้ฉันมีก็แล้วกัน อันนี้เขาเรียกว่าหลอกตัวเอง คือว่าเอามาแล้วไม่รู้จะเอามาทำอะไร นะเพียงแต่ว่าขอให้ได้มาเป็นเจ้าของก็พอ อันนี้แค่ว่าหลอกตัวเอง อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนเราเนี่ยหลอกตัวเอง ก็มี 2-3 เรื่องนะฮะ เรื่องแรกคือว่าไม่ต้องการให้ใครมาหมิ่นศักดิ์ศรี ไอ้ศักดิ์ศรีของคนเราเนี่ยนะใครมาดูถูกดูแคลนเนี่ยฉันรู้สึกว่าไม่ได้ยอมรับไม่ได้ ถึงแม้ว่าทำไม่ได้ก็จะทำนะฮะถึงแม้ว่าทำแล้วขาดทุนก็จะทำ นะฮะ ขอให้ขึ้นชื่อว่าได้ทำ ก็นั่นคือการหลอกตัวเองรูปแบบหนึ่งนะเพียงแค่ต้องการไม่ให้ใครหมิ่นศักดิ์ศรีก็ พยายามหลอกตัวเอง สาเหตุที่สองคือว่าหลงตัวเอง <coughs> อันนี้หนักหน่อย นะฮะหลงตัวเองคือว่า คิดว่าตัวเองเก่งทุกเรื่อง อะไรอะไรฉันก็ทำได้หมด เรื่องนั้นฉันทำได้ทำไมเรื่องนี้ฉันจะทำไม่ได้ไอ้ที่ฉันไม่เคยทำได้มาก่อนยังทำได้เลยฉะนั้นไอ้สิ่งนี้ฉันก็ทำได้ด้วย จริงอยู่เหมือนที่กล่าวมาตอนต้นแหละบางเรื่องคุณเคยเริ่มจากเลขศูนย์คุณเคยเริ่มจากสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนแต่อันนั้น คุณมีความรู้สึกลึกๆว่าคุณสามารถทำได้อาศัยความพยายามนิดหน่อยแต่บางเรื่องเนี่ยมันบอกกับตัวเองได้เลยว่าเราไม่ใช่เราเมื่อเราไม่ใช่เราเนี่ยก็อย่าหลงตัวเองว่าจะทำได้ทุกเรื่องไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราทำได้อันนั้นคือสำคัญแต่ว่าบางคนคิดว่าตัวเองเก่งนะครับที่สามคือสาเหตุที่สามคือโลภอยากได้จึงพยายามนำเอาเป็นของของตน อันนี้ก็หลอกตัวเองเพราะเพียงแค่อยากได้ นะครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นเพียงแค่มันไม่ใช่ของของเราแต่พยายามเป็นของของเราเนี่ยอันสืบเนื่องมาจากความโลภความอยากได้ นะฮะและก็พยายามเอามาเป็นของตนเองก็เป็นปัญหามากมายก่ายกองอันนี้คือสิ่งที่มองเห็นสุดท้ายนะฮะ ก็จะติดกับดักของตัวเอง เพราะความจำกัดหรือความโง่ นั้นเปาโลพูดชัดว่าพระคัมภีร์เขียนว่าพระเจ้าก็ดักจับมนุษย์ด้วยปัญญาของตัวเองคนที่หลงตัวเองคิดว่าตัวเองฉลาดคนที่โลภอยากได้ก็พยายามทำทุกอย่างสุดท้ายก็ติดกับดักของตัวเองคือติดกับปัญญาของตัวเองติดกับความจำกัดของตัวเอง ในพระคัมภีร์ใช้ว่าความโง่เขลา ความโง่เขลากำลังหมายความว่าความจำกัด คนเราทุกคนมีความจำกัดนั้นอย่าอวดดีอย่าอวดเก่งอย่าคิดว่าทำได้ทุกเรื่องนะเพราะถ้าเราคิดทำแบบนั้นปั๊บสุดท้ายมันก็สิ่งที่เราทำไปนั้นมันจะกลายเป็นกับดักที่มาจับตัวของเราเองฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนั้นในสิ่งที่สำคัญที่อยากจะหนุนใจทั้งหลายว่าที่จริงทุกอย่างก็เป็นของเราแต่มันไม่ใช่ของของเรา ไม่ทราบว่าจะเข้าใจความหมายขนาดไหนที่จริงทุกอย่างนี่เป็นของของเราพระคัมภีร์พูดแบบนั้นนะอากาศลมหายใจทุกอย่างเนี่ยเป็นของเราแต่จริงๆมันไม่ใช่ของเราเรามีอำนาจในการครอบครองทุกสิ่งในโลกนี้แต่ไม่สามารถดูแลทั้งหมด ทุกสิ่งในโลกนี้เป็นของเราแน่นอน แต่เราไม่สามารถดูแลทั้งหมดหรอกไม่งั้นพระเจ้าจะสร้างมนุษย์มาหลายคนทำไมถ้าคนเดียวสามารถครอบครองได้ถ้าอาดัมฮาวาครอบครองได้พระองค์จะสร้างมาทั้งหลายคนทำไมให้สืบเชื้อสายทำไมนะฮะก็เพื่อว่าจะช่วยกันดูแลโลกนี้โลกนี้เป็นของของเราแต่เราไม่สามารถทำได้ โดยคนคนเดียว เจ้าของตัวจริงคือพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างและทรงเป็นผู้ควบคุมนั้นสิ่งที่คนฉลาดเขาทำกันว่าเรายอมรับความจำกัดของตัวเอง เรายอมรับว่าเราทำไม่ได้ทุกเรื่อง แต่เราจะพึ่งพาผู้เป็นเจ้าของคือพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรามาให้รับสติปัญญาจากพระองค์หรือคนที่พระองค์สร้างมาพร้อมกับเราเกิดมาพร้อมกับเราเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนั้นถือว่าเป็นคนฉลาดนั้นก็ให้กำลังใจทั้งหลายว่าในทุกสิ่งในโลกนี้เป็นของของเราแต่ว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวของเราเองได้จำเป็นต้องอาศัยซึ่งกันและกันร่วมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์พระเจ้าสร้างคำหลายขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันขอบคุณในความรักของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าเรื่องที่ท่านรู้กับเรื่องที่ท่านไม่รู้ ต่างกันมากน้อยอย่างไร
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ คนฉลาด มักเปิดโอกาสให้ตัวเองเป็นคนโง่ พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ